สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณสันตติกุล ได้มีการโพสต์ข้อความ โดยมีข้อความว่า เจ๊ส้มโอไม่เปลี่ยนใจ ใครทำอะไรไว้ ย่อมรับผลกรรม ไม่ช้าก็เร็ว ฟังแม่แหลมกกอก พูดถึงเจ๊ส้มโอ หนึ่งในพยานคดีน้องชมพู่ ฝ่ายโจทก์ ซึ่งถูกแจ้งรายชื่อ เป็นพยานฝ่ายจำเลยด้วย ใครที่ทำอะไรไว้ ก็ย่อมได้รับผลกรรม ไม่ช้าก็เร็ว เรื่องพยาน แบบส้มโอ เป็นธรรมดา ที่เขาจะอ้างได้ เพราะมีช่วงเวลาที่ส้มโอเจอเขา เขาก็เอาคนที่เจอเขามาเป็นพยาน เขาเจอส้มโอ ส้มโอเจอเขา ไม่ใช่เรื่องแปลก ที่เขาจะเอาชื่อ ส้มโอ เป็นหนึ่งในพยาน การเป็นพยาน มันอยู่ที่คำพูด คำให้การ มันจะเป็นประโยชน์กับฝ่ายไหนมากกว่า แม่แหลมว่า ยังมีอีกหลายคนที่จะเป็นแบบส้มโอ ในช่วงเวลาแต่ละเวลา จะมีพยาน พยานถึงได้เยอะ ส้มโอเห็นเขาเวลานั้น ช่วงเวลาอื่น ก็มีคนเห็น คำให้การของทุกคน ตำรวจเขาก็ดูแล้ว ส้มโอเป็นพยาน ฝั่งโจทก์ฝั่งจำเลยด้วย ทางโน้นเขาคงไม่รู้ว่า ส้มโอให้การกับตำรวจ ไว้ว่ายังไง ไม่ต้องเป็นห่วงว่าส้มโอจะเปลี่ยนไป ไม่มีหรอกค่ะ ไม่มีใครกล้าเปลี่ยนคำให้การหรอก คำให้การของเรานี่ ไม่ใช่ให้แค่ครั้งเดียว หลายครั้งมาก มีการมาถามซ้ำๆสุดท้าย ก็จะถามว่า ยังยืนยันเหมือนเดิมไหม พวกเรามีการเซ็นอะไรไว้หมดแล้วนะคะ คงจะไม่มีใครกล้าเสี่ยง เท่าที่แม่แหลมรู้ คนที่เป็นพยานบางคน เขายังไม่รู้ตัว ถ้ารู้ขึ้นมา บางคนอาจจะเหมือนส้มโอ แต่ไม่ใช่อะไรที่น่ากลัว เราก็แค่พูดในสิ่งที่เราเจอในวันนั้น เราเห็นอะไร เห็นใคร ส้มโอเมื่อวานเขาก็ร้องไห้ เราก็พยายามอธิบาย แต่พูดตรงๆเขาเสียความรู้สึก เขาไม่อยากให้มีชื่อเขา เป็นกำลังใจให้พยานฝ่ายโจทก์ทุกท่านครับ พูดความจริง ในสิ่งที่เคยให้ปากคำไว้ กับตำรวจยึดมั่นในความถูกต้องครับ เอาเป็นว่าเราไปรับฟัง คลิปเสียงบางช่วงบางตอน ของแม่แหลมกันนะคะ ที่แม่แหลมได้มีการพูดถึงพยาน และก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ ช่องแม่แหลมกกอกด้วยนะคะ
เวรกรรมยังไงก็มีจริงนะคะ ไม่เร็วก็ช้า ใครที่ทำอะไรไว้ ก็ย่อมจะต้องได้รับ ผลกรรมในสิ่งที่ตัวเองทำนะคะ ไม่ช้าก็เร็ว อย่างเรื่องพยาน แบบส้มโอ
โอ้ยบอก
นี่ก็มันเป็นธรรมดานะคะ ที่ เขาจะอ้าง เป็นพยานได้ เพราะว่า ช่วงเวลาที่ส้มโอเจอเขา มันก็คือเอาคนที่เจอเราอะค่ะ เป็นพยาน เขาเจอส้มโอ
ใช่
ส้มโอก็เจอเขา ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่เขาจะเอาชื่อส้มโอ เป็นหนึ่งในพยานนะคะ ทีนี้การเป็นพยานนี่แม่แหลมว่า มัน
อยู่ที่ว่าเราจะพูด
ใช่ อยู่ที่ว่า คำพูดคำให้การของเราตั้งแต่ครั้งแรกๆนี่
มันพูดว่ายังไง
เราพูดว่ายังไง มัน มันเป็นประโยชน์กับฝ่ายไหนมากกว่านะ
ใช่
ไม่ใช่ว่าเป็นพยาน จำเลยนะคะ แล้วจะพูดแบบ เข้าข้างเสมอไปมันก็ไม่ใช่หรอกค่ะ มันก็เป็น คำพูดที่ บางครั้ง มันก็อาจจะเป็นประโยชน์กับอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มันก็เป็นธรรมดา แม่แหลมว่าคงจะมีอีกหลายคนละค่ะที่ ส้มโอ ใช่
มัน
ก็สำคัญในช่วงเวลาหนึ่งนะคะ ถ้าใครที่เคยได้ฟังแม่แหลมพูดเกี่ยวกับเรื่องพยานคลิปก่อนๆนะคะ ไม่รู้คลิปไหนแม่แหลมก็ลืมแล้ว คือในช่วงเวลาของแต่ละเวลาจะมีพยาน ในแต่ละเวลาเวลานะคะ พยานถึงได้เยอะ
ใช่
ใช่ ส้มโอเห็นเขาในช่วงเวลานั้นนะคะ เวลาอื่นก็มีคนอื่นเห็น
ใช่ก็มีก็มีพยานคนอื่นอยู่เพราะว่ามันมันหลายวันเนาะ
<coughs> ใช่ค่ะคุณนนท์
ตั้งแต่วันที่สิบ เอ็ดถึงสิบสิบสี่เนาะมันก็มันอยู่หลายวัน
ก็คือ ถ้า คำให้การนี่แม่แหลมว่านะคะ
มันมีหลายปาก
คือคำให้การของทุกคนนี่ เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ดูแล้วล่ะค่ะ ถ้า ถ้าไม่เป็นประโยชน์ต่อฝั่งตำรวจนี่เขาคงจะไม่เอาเป็นพยานล่ะค่ะ คือส้มโอนี่เป็นพยานของฝั่งโจทก์ด้วย
ฟังกันดูด้วย
ฝั่งจำเลยด้วย ซึ่ง อืม อีกฝั่งนึงน่าจะไม่รู้ล่ะค่ะ ว่าส้มโอเขาให้การยังไงนะคะ แต่ว่าส้มโอก็หนึ่งในคนที่เห็นเขาเจอเขาในวันนั้น ก็เป็นธรรมดาที่เขาจะเอามาเป็นพยานได้ว่าอ่าเขาอยู่ตรงนั้นในเวลานั้นนะคะ
นะ อ่าก็ธรรม ก็ธรรมดาที่จะจะมีชื่อพี่ส้มโอเนาะ
ใช่
ก็ก็ก็เป็นไปได้ที่เขาจะจะเพิ่มชื่อพี่ส้มโอใน ในฝ่ายของของเขาด้วย
ใช่ เพราะว่า
เพราะเจอคนนี้
เจอกันนะคะ ยังไงก็ต้องอ้างว่าคนนี้เจอคนนี้อยู่แล้วมันเป็นธรรมดาค่ะ
อ่า ใช่ เจอคนนี้อยู่แล้วอยู่ที่ว่าคนนี้อ่ะเขาจะพูดว่าเจอแบบไหนลักษณะยังไงอะไร
ใช่ค่ะ
ค่ะ ฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เอฟ ซี
อ่า ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะว่าส้มโอ
เขาจะถูกซื้อไปหรือเปล่า
เปลี่ยนไปอะไรยังไงไม่มีแล้วค่ะ <laughs> อันนี้
ไม่มี คำให้การมันเปลี่ยนไม่ได้หรอกค่ะ
ใช่ ไม่มีใครกล้าเปลี่ยนนะคะแม่แหลมว่า
มัน ความจริงพูดกี่ครั้งมันก็เหมือนเดิมแหละ
ใช่แล้วค่ะ คือ ใช่ เจอคือไม่ปกติแล้วค่ะ ที่รัตนา คือมัน มีอะไรหลายๆอย่างค่ะ ที่ อ้าวแม่แหลมพูดไม่ได้
มันพูดกี่ครั้งมันก็พูดเหมือนเดิมนั่นแหละ
ใครก็ช่วย
ความจริงนะ มันเปลี่ยนไม่ได้หรอก เนาะ
ใช่ แม่แหลมว่านะคะ ชาวบ้านเรานี่ ทุกคน เขาก็ต้อง รู้เบื้องต้นอยู่แล้วล่ะค่ะว่า เราเคยให้การว่ายังไงในครั้งก่อน ครั้งแรกๆ แล้วก็การให้การของเรานี่ ไม่ใช่ให้การครั้งเดียวแล้วจบเนาะเจ็ดเนาะ หลายครั้งมากนะคะ
ใช่หลายครั้งมากได้เซ็นเอกสารหลายครั้งมาก
จะมีการมาถามซ้ำซ้ำซ้ำ สุดท้าย สุดท้ายก็จะมีการมาถามว่า ยังยืนยันเหมือนเดิมไหม
อืม
ครั้งล่าสุดเนี่ย โดยเฉพาะพยานนะคะ จะมีการมาถามซ้ำว่าเรายังยืนยันเหมือนเดิมไหม สวัสดีค่ะ คุณสุรินทร์
ถามก็ไม่ได้ถามเฉยๆนะ
ค่ะ คือเรามีการเซ็นอะไรไว้หมดเรียบร้อยแล้วนะคะ
อะไรเรียบร้อยนะ ไม่ใช่ว่าปากเปล่าลอยๆนะ
<laughs> สวัสดีค่ะ แม่แหลมน้องส้มโอค่ะ
อยู่ที่ว่า
บัวค่ะ แต่ว่าเอ่อ นุชเขาตามให้ไปหาที่บ้านนะคะ ไม่รู้มีอะไรคุยกัน คุณครูอีหยัง <laughs> คุณครูนั่นแหละค่ะ โซเฟีย คุณครูในจังหวัดเรานี่แหละค่ะ ที่ นั่นแหละค่ะ อยากจะให้พูด คือคนนี้เขาหวังดีกับหมู่บ้านนะคะ เขาอยากจะให้เราพูดให้คนในหมู่บ้านของเราได้คิดว่าอย่า หาทำนะคะ <laughs> คือ เรื่องพยานเท็จนี่แหละค่ะ
อย่าเอาเป็นอย่าเอาเป็นตัวอย่างนะคะอย่าเอาเป็นตัวอย่าง
ค่ะเขาบอกว่าตัวอย่างเห็นมาแล้วนะ พยานเท็จ
อ่าอย่าเอาเป็นตัวอย่างนะคะ
พูดเตือนเตือนสติ ชาวบ้านหน่อย
คิดหน่อยนะคะ
ก็จะประมาณนี้ค่ะ แต่แม่แหลมไม่กล้าพูด <laughs>
คิดหน่อยเด้อจ้า
เราก็
ก่อนที่จะโกหก
คือส่วนมากนะคะ คนที่คนในหมู่บ้านของเราถ้าเขา ถ้าเขายืนยันจะเป็นพยานนี่คือ เท่าที่แม่แหลมฟังฟังนะคะ คือเขาใช้ความเชื่อเนาะเจ็ดเนาะ
ใช่
ใช้ความเชื่อ เชื่อว่า คนนี้ไม่ได้ทำคนนี้เป็นคนดี อะไรอย่างนี้แหละค่ะ แต่พวกเราจะดู
แต่เราก็แต่พวกเราก็ไม่ได้ปรักปรำใครนะคะพวกเราก็พูดไปตาม
ใช่ค่ะ พวกเราก็รอ
รอหลักฐานพยานมาแล้วค่ะ
รอขบวนการทุกอย่างเหมือนกัน
ใช่ เราก็ไม่ได้ไปไปปรักปรำเขานะว่าคนนี้ไม่ดีเราไม่ได้ยังไม่ได้ตัดสินใครนะคะ เราก็รอนี่แหละ รอดูเหมือนกัน
<laughs> มันก็ต้องรอรอดูนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาเป็นพยานแล้วจะเท็จ มันก็ขึ้นอยู่กับตอนขึ้นเบิกความมากกว่านะคะ ว่าเขาจะ พูดเหมือนเดิมไหมหรือกลับคำ ถ้ากลับคำนี่แม่แหลมก็ว่าเขาก็คงจะคิดดีแล้วนะคะ เพราะว่า อ่าเราเราอยากช่วยคนที่เรารักนี่มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ เรารักใครเราก็อยากช่วย แต่ว่าเราก็ต้องมาดูด้วยว่าการที่เราทำอย่างนี้ มันจะสามารถช่วยคนที่เรารักได้ไหม เราคนเดียวจะสามารถช่วยได้ไหม
มันถูกต้องหรือเปล่า
อ๋อ ที่บอกน้องเดินไปเอง อันนั้นเขาเสนอตัวเลยนะคะ เท่าที่แม่แหลมดูคลิปเขา โดยส่วนตัวนี่ก็ไม่ได้คุยกันนะคะ แม่แหลมก็ดูคลิปของเขา เขาก็เรียกว่าเสนอตัวเลยล่ะค่ะ ยื่นข้อเสนอพร้อมที่จะเป็นพยาน อันนั้นเขาก็คงจะมั่นใจของเขาล่ะค่ะ ไม่ว่ากัน